เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อหลายล้านปีก่อน ในยุคที่สิ่งมีชีวิตบนโลกกำลังพัฒนาไปในทิศทางที่หลากหลาย แต่มีเพียงไม่กี่สายพันธุ์ที่สามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของสัญชาตญาณและเริ่มใช้ความฉลาดเป็นอาวุธในการเอาชีวิตรอด เราจะเริ่มต้นการเดินทางของเราด้วย กา นกสีดำที่ดูธรรมดา แต่ซ่อนความสามารถในการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด กาไม่ได้เป็นเพียงนกที่บินโฉบเฉี่ยวไปมาเพื่อหาอาหาร แต่มันคือนักวางแผน นักประดิษฐ์ และนักแก้ปัญหาตัวยง ลองจินตนาการถึงสถานการณ์ที่กามองเห็นอาหารชิ้นโปรดอยู่ในภาชนะทรงสูง แต่ปากของมันไม่สามารถเอื้อมถึงได้ นกส่วนใหญ่อาจจะยอมแพ้และบินจากไป แต่สำหรับกาแล้ว นี่คือความท้าทายที่ต้องเอาชนะ มันจะเริ่มสำรวจสภาพแวดล้อมรอบตัว มองหาสิ่งของที่สามารถนำมาใช้เป็นเครื่องมือได้ อาจจะเป็นกิ่งไม้เล็กๆ ก้อนหิน หรือแม้กระทั่งเศษขยะที่มนุษย์ทิ้งไว้ จากนั้นกาจะเริ่มทดลอง มันจะหยิบกิ่งไม้ขึ้นมาและหย่อนลงไปในภาชนะ พยายามเขี่ยอาหารให้ขึ้นมา แต่ถ้ากิ่งไม้สั้นเกินไป มันจะไม่ยอมแพ้ มันจะมองหาวัสดุอื่น ๆ ที่ยาวกว่า หรืออาจจะฉลาดกว่านั้น โดยการนำกิ่งไม้หลาย ๆ อันมาต่อกันจนมีความยาวที่เหมาะสม นี่ไม่ใช่แค่การกระทำที่เกิดจากสัญชาตญาณ แต่มันคือการใช้ความคิดเชิงตรรกะในการแก้ปัญหา กาต้องเข้าใจถึงความสัมพันธ์ระหว่างเครื่องมือกับเป้าหมาย ต้องสามารถประเมินสถานการณ์ และปรับเปลี่ยนวิธีการได้ตามเหมาะสม ความฉลาดของกานั้นไม่ได้หยุดอยู่แค่การใช้เครื่องมือเท่านั้น พวกมันยังสามารถเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่นได้อีกด้วย หากกาสังเกตเห็นเพื่อนของมันกำลังใช้วิธีการบางอย่างในการหาอาหาร มันก็จะจดจำและนำไปปรับใช้ในสถานการณ์ที่คล้ายกัน นอกจากนี้ กายังมีความสามารถในการจดจำใบหน้าของคนคนนั้นได้อีกด้วย หากใครเคยทำร้ายหรือสร้างความเดือดร้อนให้กับกา กาตัวนั้นก็จะจดจำใบหน้าของคนคนนั้นไปตลอดชีวิต และอาจจะส่งต่อข้อมูลนี้ให้กับสมาชิกในฝูงของมันทำให้คนคนนั้นกลายเป็นบุคคลที่ไม่เป็นที่ต้อนรับในอาณาเขตของกาไปเลย จากกานักแก้ปัญหา เราจะเดินทางลงสู่ท้องทะเลลึก เพื่อพบกับโลมา สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีชื่อเสียงในด้านความฉลาดและเป็นมิตรกับมนุษย์ แต่เบื้องหลังรอยยิ้มที่แสนน่ารักนั้น ซ่อนไว้ซึ่งความสามารถในการสื่อสารและการทำงานเป็นทีมที่ซับซ้อนเกินกว่าที่เราเคยรู้ โลมาไม่ได้สื่อสารกันด้วยเสียงร้องที่ไร้ความหมาย แต่มันใช้ภาษาที่ซับซ้อน ซึ่งประกอบด้วยเสียงคลิก เสียงหวีด และภาษากายที่หลากหลาย โลมาแต่ละตัวจะมีเสียงหวีดที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งเปรียบเสมือนชื่อที่ใช้ในการระบุตัวตน นอกจากนี้ โลมายังสามารถใช้เสียงเพื่อสร้างภาพสามมิติของวัตถุที่อยู่รอบตัวได้อีกด้วย โดยการส่งเสียงคลิกออกไป แล้วรอฟังเสียงสะท้อนกลับมา จากนั้นสมองของมันก็จะประมวลผลข้อมูลเหล่านี้ เพื่อสร้างเป็นภาพที่คมชัดของวัตถุนั้นๆ
ความสามารถในการสื่อสารของโลมานั้น มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการล่าเหยื่อ โลมาจะทำงานเป็นทีม โดยการต้อนฝูงปลาให้เข้ามาอยู่ในพื้นที่แคบๆ แล้วผลัดกันว่ายเข้าไปจับปลาทีละตัว การล่าเหยื่อแบบนี้ต้องอาศัยการสื่อสารที่แม่นยำและการประสานงานที่ดี หากไม่มีความฉลาดและความสามารถในการทำงานเป็นทีม โลมาก็คงไม่สามารถอยู่รอดในท้องทะเลได้ โลมาไม่ได้เป็นเพียงสัตว์ที่ฉลาดเท่านั้น แต่มันยังเป็นสัตว์ที่มีความเห็นอกเห็นใจและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ โลมามักจะช่วยโลมาตัวอื่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือป่วย โดยการประคองให้หายใจหรือนำอาหารมาให้ นอกจากนี้ โลมายังเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของการช่วยเหลือมนุษย์ที่กำลังตกอยู่ในอันตรายอีกด้วย จากท้องทะเลเราจะเดินทางขึ้นสู่ป่าดิบชื้น เพื่อพบกับลิง สัตว์ที่มีความใกล้ชิดทางสายเลือดกับมนุษย์มากที่สุด และเป็นสัตว์ที่มีความฉลาดและความสามารถในการเรียนรู้ที่น่าทึ่ง ลิงไม่ได้เป็นเพียงสัตว์ที่ปีนป่ายต้นไม้และกินผลไม้เท่านั้น แต่มันคือสัตว์สังคมที่มีความซับซ้อน ลิงจะอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูง โดยมีลำดับชั้นทางสังคมที่ชัดเจน ลิงที่อยู่ในลำดับชั้นสูงกว่า จะมีสิทธิพิเศษมากกว่าลิงที่อยู่ในลำดับชั้นต่ำกว่า เช่น สิทธิในการเข้าถึงอาหารและคู่ผสมพันธุ์ ลิงมีความสามารถในการเรียนรู้ที่รวดเร็ว และสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปได้อย่างง่ายดาย พวกมันสามารถเรียนรู้ที่จะใช้เครื่องมือในการหาอาหาร หรือป้องกันตัวเองจากศัตรูได้ ในบางพื้นที่ ลิงได้เรียนรู้ที่จะเปิดขวดน้ำอัดลม หรือขโมยอาหารจากนักท่องเที่ยว พวกมันยังสามารถเรียนรู้ที่จะใช้เงินเหรียญในการซื้ออาหารจากตู้หยอดเหรียญได้อีกด้วย พฤติกรรมเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความฉลาดและความสามารถในการเรียนรู้ของลิงได้อย่างชัดเจน ความฉลาดของลิงนั้นไม่ได้หยุดอยู่แค่การใช้เครื่องมือและการเรียนรู้เท่านั้น พวกมันยังมีความสามารถในการแก้ปัญหาที่ซับซ้อน และมีความคิดสร้างสรรค์อีกด้วย ในการทดลองหลายครั้ง ลิงสามารถแก้ปัญหาที่ต้องใช้ความคิดเชิงตรรกะ และการวางแผนล่วงหน้าได้ เรื่องราวของกา โลมา และลิง เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความมหัศจรรย์แห่งความฉลาดในโลกของสัตว์ พวกมันแสดงให้เห็นว่าความฉลาดนั้นไม่ได้ผูกขาดอยู่แค่ในมนุษย์เท่านั้น แต่ยังปรากฏอยู่ในสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ อีกมากมายบนโลกใบนี้ ความฉลาดของสัตว์เหล่านี้ทำให้เราต้องกลับมาทบทวนถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสัตว์ และตระหนักว่าเราไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตที่พิเศษเหนือกว่าสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ แต่เราเป็นเพียงส่วนหนึ่งของระบบนิเวศที่ซับซ้อน และต้องอยู่ร่วมกันกับสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ อย่างเคารพซึ่งกันและกัน เมื่อเรามองลึกลงไปในดวงตาของสัตว์เหล่านี้ เราอาจจะเห็นประกายของความฉลาดที่คล้ายคลึงกับของเราเอง และอาจจะเริ่มตั้งคำถามถึงนิยามของความฉลาดที่เรายึดถือมาตลอด
ในขณะที่เรากำลังชื่นชมความฉลาดของสัตว์เหล่านี้ เราอาจจะลืมไปว่า ความฉลาดก็มีด้านมืดของมันเช่นกัน ความฉลาดสามารถนำไปสู่การเอารัดเอาเปรียบ การทำลาย และการควบคุม บางที ความฉลาดที่แท้จริง อาจจะไม่ใช่แค่ความสามารถในการแก้ปัญหา หรือการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ แต่มันคือความสามารถในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ และการรักษาสมดุลของธรรมชาติ ณ ดินแดนอันห่างไกล ที่ซึ่งผืนป่าบรรจบกับท้องฟ้า มีตำนานเล่าขานถึงสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดล้ำเกินกว่าจะหยั่งถึง พวกมันดำรงอยู่นอกเหนือการรับรู้ของมนุษย์ เป็นผู้พิทักษ์ความลับโบราณที่รอคอยการเปิดเผย เรื่องเล่าขานกล่าวถึงความรู้ที่ถูกเก็บซ่อนไว้ ความรู้ที่หากมนุษย์ได้ครอบครอง อาจนำมาซึ่งความรุ่งโรจน์หรือความหายนะนิรันดร์